เพิ่นกำลังไถนาพี่น้อง ทุ่งนาหลังบ้านข้าวกำลังเขียว ข้าวกำลังขึ้นข้าวกำลังงาม เป็นนาหว่านนะคะ ได้ยินเสียงเพิ่นไถนาแต่มื้อเช้านี่ หลายชั่วโมงผ่านไป จะออกไปซื้อกับข้าวก็เลยมาส่องเบิ่ง เพิ่นก็ยังไถคือเก่าอยู่ นาทุ่งนี้อยู่เมืองขอนแก่นนะคะ ล้อมรอบด้วยหมู่บ้านจัดสรร นาอยู่กลางหมู่บ้านจัดสรรเลยก็ว่าได้ บ่แม่นนาข้อยดอกนาเพิ่น อันนี้กล้วยน้ำว้านะคะ อยู่กับธรรมชาติสูดอากาศบริสุทธิ์ เราไถนาอยู่คนเดียวเห็นบ่พี่น้อง